เขาให้บาลสาวเราว่างานน่ารักมากแล้วก็ขอบคุณมากๆคือเหมือนมีแต่คนในครอบครัวของพี่หมากี่ค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้เป็นเกียรติมากที่ได้ได้ได้ไปร่วมงานด้วยก็ดีใจค่ะเห็นพี่ๆเขาแบบมีความสุขมากก็แบบปลื้มติ่นตามไปเหมือนกันน้องให้เยคนี่ยมันก็ซึมงตาเหมือนกันค่ะคือแบบตอนที่เขาพูดเรื่องเหมือนแลกเปลี่ยนบาวกันอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็ ยินดีกับพี่ททั้ง 2, สองท่านมากเลยขาแต่งแล้วรเราดีดโน,น้มนิยมก็แต่งดจะเป็นยังไงห <c oughs> รืออะไรก็ว่าก่อนไม่ไม่ไ้คิดเลยค่ะ <c oughs> ช่วงนี้ก็ทำง,งานกับข่าวช่วงนี้ละครามเจ็วันเลยก็ยุ่งตลอดมันไ, <c oughs> ไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพเลยท่ผ่านายังไม่เห็นาพไม่ต้ง ยังไม่เห็นหรอกความเป็นเจ้าสาวนะมันเป็น่ว่าเป็นอมันดูแบบฝันยังไงบ้างก็จริงจริงก็น่าจะเป็นความฝันของทุกๆคนนะคะว่าเอออยากใช้ชีวิเจ้าสาวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่มีแบบว่าเปล่าสาวแล้วหันมามองพี่เจมส์หันมามองคนข้างๆก็คือโหเห่อแดงทั้งแบบไปทั้งข้างเลยค่ะเพราะว่าแบบโดนแดดเยอะเราก็เลยเซฟไปอย่างทุจิการคืนค่ะ แล้วโมเมนต์รูปกันนะหน่อยอ๋อก็คือบางเอินว่าแดดมันแรงมากแต่แล้วตอนนั้นเหมือนกําลังรอบ่าวสาวออกมาอยู่แล้วเราก็เลยเหมือนแว่าแดดร้อนจังเลยแล้วเขาก็คจดีตามสไตล์เขาแหละเขาก็ค่อยเหมือนมาแบบไม่ไปไล่แดดเดี๋ยวบังให้นะคือล่ไม่ต้องพี่เจนทำก็ต้องขอบคุณเขาค่ะเพราะว่าหลังจากตอนนั้นก็คือแบบแก้มนี้แดงหมดเรื่องผิวก็แดง ไม่ใครร้อนปกติเขาดูแลแค่แค่ดีแบบนี้นะคะปกติดูแลแค่แค่แบบนี้อยู่แล้วค่ะจากเด็กที่ดูคนรู้คือเขาก็แบบเป็นคนน่ารักเป็นคนอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็แบบพอมาในสถานะอีกแบบนี้เขาก็เหมือนดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้นคะเป็นความน่ารักเห็นความน่ารักของเขามากขึ้นเรย์ดีเขารู้สึกว่าเจมเป็นผู้หญิงโชคดีเลยค่ะที่เหมือนแบบพี่เจมดูแลดรย์ขน ชคดีค่ะคือที่เขาเป็นคนน่ารักมากๆกอะค่ะก็ใช้ดีอยู่ด้วยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนชคดีเพราะั้นตอนที่ผู้จัดการลบรูปไปมีคนแซวเรามีคนแซวคือพอมีเพื่อนๆผักมาแซวแล้วก็เหมือนพอกลับมาทํางานนะคะกลับมาที่กองถ่ายก็คือทุกคนก็แซวเรื่องรูปนี้หมดเลยก็ทําหน้าไม่ค่อยถูกค่ะแ่ร่ค จะเป็นแบบเช่นยังเไงไม่ค่อยกอแบบไม่รู้จะตอบยังไงหรือจะทำหน้ายังไงดีแล้วได้คุยกับพดิฉันคบบมีคนแซวเยอะๆลุ้นดี เขาเขาก็บอกว่าเออวันนี้มีคนแซวอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ขำๆยิ้มๆแสดงว่าทุกครั้งที่โดนแซวคือยังเขิอนละมังโดยยังเขินนะคะมันมันไม่ชินอะแบบว่าคนมาเหมือนแบบเอ้ยเห็นนะว่าอย่างนั้น,นอ,อย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เอ้ยมิจิตตอบยังไงได้แต่แบบว่ายิ้มๆแล้วก็หรือว่าหรือว่าต้องเบาๆมิจิลงคำตอบค่ะอันนี้เขาโอ้โหท่านก็ไปบอกเขา าหวกมก็ม <mm um like> ันมันก็เป็นการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่แบบดีอยู่แล้วค่ะเราก็รู้สึกแบบขอบคุณเขาที่แบบว่ามีความรู้สึกดีกับเขาคิดไหมคะว่าเขาจะเป็นผู้ชายแบบอุ่นค้างค้าทำไมปูจริงๆเขาเป็นคนแบบอบอุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแค่ไม่เคยได้เห็นเขาในมุมอีกมุมหนึ่งเท่านั้นแหละพอได้เห็นก็รู้สึกว่าเออก็สบแล้วที่ทุกคนรักเขาแล้วก็ทุกคนก็มองว่าเขาเป็นคนแบบใจดีกว่าปูแสดงว่าเราก็รักความรักท่ัน อะไรนะคะแสดงว่าเราก็รักคืเขาเป็นแบบนี้หนูคนะค่างรักเขาหน้ารักแล้วเราข้างรักขเเานก็ก็มี่แล้วแล้วนอกจากโมเมนต์นั้นแล้วมันมีโมเมนต์อื่นที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าคือมันก็เป็นเรื่องแบบว่าที่เขาทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเท่าแบบว่า ช่วยถือของเหมือนพาเราไปกินข้าวคอยดูแลแบบทุกอย่างว่ากินข้าวหรือยังเดินเหนื่อยไหมว่ามันต้องเดินเยอะมากเลยค่ะเขาจะคอยดูว่าเราโอเคยอไหมเจนี่ที่เขาซัพพอร์ตเราทั้งหมดอ๋อแม่คือคือเหมือนว่าเขาเขาก็เขาก็คอยดูแลเราท่าไม่บอา ก็ไม่รู้สิเขาจะพูดยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เหมือน Appreciate ในความดีของเขาในความรักที่เขามีให้เราเนี้ยเราเป็นความีสิทธิดีที่เราก็เหมือนมีให้กลับให้เขาไปเนน็ย เหมือนมีเพื่อนสนิทอีกคนนึงที่ทําให้เราได้แชร์ความรู้สึกใแต่ละวันเรื่อข่าวหม่เรืองคนนโลกซึ่งมันก็เป็นคนที่แบบเออเราก็รู้สึกว่าสนใจแล้วก็ไว้ใจที่จะพูดกับเขาในเรื่องนี้ก็อาจจะมาเติมเต็มในนี้มแบบจากความรักมันก็มีา่ใช่ใช่ค่ะเขาเขาก็หน้ารัก คือคือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะเขาก็เป็นแบบนี้มาแบบตลอดแล้วค่ะมันก็เลยเหมือนไม่ได้มีพันถึงแม้ว่าจะขยับสถานะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนเพื่งอะไรค่มันเป็นองมันแบบนี้มาเรื่อยๆืมันก็แบบจริงค่ะ คือตอนที่เป็นเพื่อนพี่น้องหรือเขาก็ดูแลพี่แค่เราที่เป็นคนใช่ค่ะแต่อาจจะพิเศษขึ้นมาเมื่อเมื่อสถานะมันมันเปลี่ยนไปเงี้ยใช่ะถ่ายถ่ายถ่ายดิสแฟนกับพิเศษได้เลยได้ทำเยอะใช่เลยโอ้ยง่ายค่ะเขินเหมือนกันคะก็เป็นแฟนคนแรกๆเป็น ตลกม,มีมุมกโกโก้มีมุมที่ไม่ได้แต่คือคือเขาอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะมีม,มุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีความโก,กลกตของเราเหมือนกันซึ่งหนุ่มสวยเป็นมุมมองที่แบบน่นนารักมากๆเลยที่ไม่เห็นเขที่เป็นแฟนคลับใช่ใช่คือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพอสนิทก,กันาากกเขาก็เหมือนอาจจะสบายใจที่ได้เห็นเราเขาก็เหมือนแบบว่าเออมีความน่ารักมีความแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยว่าคุกคนก็ต้องใส่ร้อนด้ย พี่เจมส์มัหนงพี่เจมส์้วมีอะไรต้องปรับมีอะไรต้องปรับตอรมกัน บอกไปว่าคือรู้จักกันมานานแล้วค่ะมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกันในฐานนะพี่น้องที่เห็นกันในแบบทุกทกมุมแล้วทีนี้พอมันแขบความสัมพันธ์กันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่ปรับเยอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าหากันด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเจะจีนะอยากให้อีกคนนึงประทับใจนะแต่มันมาด้วยความรู้สึกความเป็นพี่น้องที่มันมัน,ม,นมันสบายสบายมากเลยคือมันก็เลยเป็นธรรมชาติมาก ความรับฟระกันในการทำงานคู่กันเลยซิสเตอร์เข้าไปอ๋อใช่ค่ะฝากด้วยนะคะดีใจมากเลยว่าเสร็งแบนมากเลยไหมคบก็ก็ดีค่ะคือพี่เขาก็นำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นสิ่งดีๆในชีวิตตอนนี้มีงานทัวระก็บอกว่ากำลงรอกงรอดูในอนาคตแสดงว่าน่าจะมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะสวยินดีค่ะ We might have even... one.